สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามีธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองสิริราชครบ 50 ปีนะคะ เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็จะมาในกล่องแบบนี้นะคะ พอแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะมีปกผ้าไหมนะคะ ก็จะมีกล่องอย่างดีเลย แล้วก็ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีตาแบบนี้ แล้วก็ผ้าไหมก็จะมีหลายสีนะคะ แล้วแต่สีก็จะมีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ พอเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นทางด้านหน้าค่ะ จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นนี่ ก็จะเห็นเป็นรูปในหลวงนะคะ ตรงนี้ ที่อยู่ตรงฟอยล์นะคะ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทางด้านหน้าก่อนนะคะ ธนบัตรนี้นะคะ เป็นธนบัตรชนิดราคา 500 บาทนะคะ เนื่องในมงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ 50 นะคะ ในพุทธศักราช 2539 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงจัดทำและนำธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา 500 บาทนะคะ แบบพิเศษออกใช้เพื่อเป็นราชสักการะนะคะ ทั้งนำรายได้จากการนี้ขึ้นทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะคะ และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูธนบัตรนะคะ ชนิดนี้ทางด้านหน้านะคะ ลักษณะธนบัตรที่ระลึกทางด้านหน้านะคะ อัญเชิญพระบรมฉายาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเครื่องพระบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ประทับพระที่นั่งราชยานพุดตานทองนะคะ ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยกระบวนพยุหยาตรานะคะ เป็นภาพพระประธาน มีภาพโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ 9 นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งลำแรกที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พระครุฑพ่าห์นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะคะ เป็นลายไทยทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะคะ อยู่ตรงนี้ ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หนึ่งในลายไทยพื้นฐานที่มีความหมายถึงความเจริญงอกงามของชนชาติและผืนแผ่นดินไทยนะคะ แล้วก็จะมีลายประดิษฐ์นะคะ ที่อยู่ตรงวงกลมตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ มีรัศมีกระจายโดยรอบคล้ายเข็มทิศนะคะ เปรียบเสมือนพระปรีชาญาณที่ทรงนำบ้านเมืองสู่เส้นทางแห่งความสงบสุขร่มเย็น และดาว 76 ดวงนะคะ ที่กระจายอยู่ตอนบน และตอนล่างของธนบัตรด้านหน้าหมายถึง 76 จังหวัดในราชอาณาจักรไทยนะคะ ก็จะมีดาวนะคะ แบบนี้ค่ะ กระจายอยู่โดยรอบเลยนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ทั้งหมด 76 ดวงค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ธนบัตรทางด้านหลัง ก็จะมีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ขณะทรงงานในพื้นที่พัฒนาเป็นภาพประธาน มีเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ประกอบได้แก่ด้านพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านพัฒนาการอนุรักษ์ดิน แล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็พัฒนาปรับปรุงคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ มีทั้งหญ้าแฝกนะคะ มีทั้งหญ้าแฝกแล้วก็การจัดการบริหารน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกังหันชัยพัฒนานะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบำบัดน้ำเสียที่เรียบง่าย และมีประสิทธิภาพสูงนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายต่ำ ซึ่งสามารถสร้างขึ้นเองได้ภายในประเทศนะคะ แล้วก็ยังได้รับสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 ค่ะ แล้วท่านก็ยังให้ความสำคัญในการพัฒนาจัดสรรปรับปรุงบำรุงดินด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์และการผลผลิตเกษตรนะคะ สูงสุดนะคะ อันหมายถึงรายได้และความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่ดีขึ้นนะคะ ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะคะ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มีมูลค่า 500 บาท ตามที่ตราไว้ และใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ ทุกฉบับมีเลข 50 50 นะคะ นำนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกธนบัตรนะคะ จะมีเลข 50 นะคะนำหมวดเลขหมายหมายถึง 50 ปีแห่งการครองราชย์ตามด้วยเลขหมายจำนวน 5 หลักที่ขึ้นต้นด้วยเลข 9 หมายถึงรัชกาลที่ 9 นะคะ อีกทั้งขนาดธนบัตรซึ่งมีความกว้าง 91 มิลลิเมตร ความยาว 171 มิลลิเมตร ก็มีความหมายว่าเลข 9 หมายถึงรัชกาลที่ 9 เลข 1 หมายถึงเป็นครั้งแรก หรือครั้งที่ 1 ในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จดำรงสิริราชสมบัติครบ 50 ปี และเมื่อบวกตัวเลขความยาวธนบัตรผลรวมนะคะ ก็จะเท่ากับ 9 หมายถึง รัชกาลที่ 9 เช่นกันค่ะ ขนาดธนบัตรนะคะ กว้าง 91 มิลลิเมตร ยาว 171 มิลลิเมตร จำนวนการพิมพ์นะคะ 1 ล้านฉบับ กำหนดออกใช้วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 โดยธนาคารแห่งประเทศไทย พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรประเทศออสเตรเลียนะคะ ธนบัตรนี้เลขหน้าธนบัตรมีมูลค่า 500 บาทก็จริงนะคะ แต่การซื้อขายนะคะ แบบที่มีปกผ้าไหมมีกล่องนะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทขั้นต่ำนะคะ ถึง 1,500 บาทนะคะ ถ้าเกิดสภาพสมบูรณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ